โอเคแล้วครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตที่ 4 ของเกมกันนะ ก็เมื่อเช้าก็ไอ้นี่ไปแล้ว โอเคนะ โอเค ปาเดี๋ยวรีบรีวิวแล้ว เพราะว่า เมื่อเช้าก็เพิ่งลงคลิปไปแล้วก็ต้องมาลงต่อนะ เพราะว่าอัปเดตใหม่มาแล้วครับ โอเคนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเกาะชิบูย่านะครับ นี่เลยเกาะชิบูย่าทำไม่เหมือนมากนะ แต่ก็ทำไปเถอะ โอ้โห ลืม shutdown เซิร์ฟ เดี๋ยวยังไม่ว่างรับแอด เออเฮ้ยทำไมเกาะเป็นแบบนี้วะ โอเคนะเกาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับชิบูย่าก็ ผมก็เพิ่มไอ้นี่เข้ามานะ เปลี่ยนโยรุไอ้นี่ ปรับราคาโยรุ โยรุรับลงแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ ขอบินก่อน โอเค งั้นไอ้นี่ก่อนไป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 งั้นว่า โอเคเดี๋ยวผมบินไปเกาะไอ้นี่ก่อนนะเกาะลับ Easter egg ยังไม่บอกนะ ก็ใครที่อยากแบบอยากฟาร์มได้เงินละหมื่นก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เออ ก็มาฟาร์มเงินนะ โอ้โห map ยัง lag อะ่ะ ก็อัปเดตนี้ได้เพิ่มระบบกลางวันกลางคืนเข้ามานะ แล้วก็อย่างต่อไปเลยคือ ปรับไอ้นี่ ปรับเงินดาบลับจากประมาณโยรุ V2 อ่ะ เออ จาก40,000จาก60,000เหลือ40,000นะ damage ก็เหมือนเดิม40,000นะ ต่อไปก็จะเป็นเกาะชิบูย่านะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มีมอนเพิ่มเข้ามาสี่ตัวนะครับ โอเคแล้วครับ แล้วอย่างสุดท้ายคือ rework เกาะแรกนะครับทำให้เกาะแรกมันดูแบบสดใสขึ้นอะนิดนึงนะทำให้มันดูแบบไม่กว้างอะเออทำให้มันดูรกๆหน่อยอะนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ Channel Owner Teach me โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ โอเคยังก็ใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับ แจกแอดมินนะครับ แอดมินนะครับ เจอกัน1 ทุ่มวันนี้นะครับ เออ วันนี้ผมลงคลิปเนี่ยวันที่ 9ไอเนี่ย9อะไรวะแป๊บนะแป๊บนะ9วันที่ 9เนี่ยแหละ วันที่ 9 เดือน 5นะครับ ปี 2024 นี่ เจอกัน1 ทุ่มถึง1ทุ่ม30นะครับ เล่นซ่อนแอบนะครับ ชนะคนสุดท้ายได้แอดมินนะครับ นี่นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ รอ1 ทุ่มแล้วก็รอเล่นกันได้เลยไปแล้ว